ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tiny Battleground ฮีโร่ใหม่ถังๆฮีโร่ใหม่ตั้งนานแล้วล่ะ skill ที่ 1 skill
Sutta.
Effect skill วางวงเวทสร้างความเสียหายพร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่ตัวเอง skill ที่ 2 skill
Vinaya.
สร้างความเสียหายพร้อมกับทำให้ศัตรูมึนงง 1.5 วินาที skill ที่ 3 skill
Abhidharma.
ในขณะที่ถังๆวิ่ง การโจมตีปกติครั้งถัดไปจะสร้างความเสียหายมหาศาลเป็นแนวเส้นตรง พร้อมกับทะลุไปโดนศัตรูด้านหลังด้วยนะ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Tiny Battleground นะครับ อยู่กับถังๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ ID ผมอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นถังๆรีวิวให้ดูนะครับ ครับผมเราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> สำหรับเรื่องพวก skill ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ
Okay.
ก็น่าจะเข้าใจกันนะครับ โอเค แนวทางการเล่นถังๆเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าให้ใช้ stun ก่อนนะครับ แล้วค่อยวางวง heal นะครับ วง heal พร้อมกับซ้ำ damage นะครับ ซ้ำ <laughs> damage ด้วยนะ โอเคสำหรับ skill วิ่งนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ยิง skill เป็นแนวเส้นตรงนะ แล้วก็สร้าง damage อย่างรุนแรงนะครับ เจาะเกราะด้วยนะครับ เจาะเกราะ จะทะลุไปถึงคนที่อยู่ด้านหลังด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู ประมาณนี้ครับผม ระวังข้างเอ้ยเราตีข้างหน้า คนข้างหลังก็ตายด้วยนะ <laughs> โอเคนะ สำหรับ skill นี้นะ skill ที่ผมกำลังเลงอยู่ มันไม่มีให้เลงนะครับ ก็คือกดแล้วมันจะล็อกสุ่มครับ สุ่มล็อกเป้า แล้วจังหวะนี้เราก็กาง ulti ครับ กางแบบไม่โดนด้วยนะ โดนนิดๆ <laughs> คืออะไรวะเนี่ย โดนแบบนิดๆด้วยนะ ตายไปสิครับ มาสับโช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 อะไรล่ะ ไปแล้วครับ ทำการวิ่งไปหากอบลินครับผม ใส่จังหวะนี้ ไอวงฮิล ไอวงนะฮิล มันมีแต่ไอวงนะฮิลไม่ใช่เหรอ สำหรับกอบลินมันจะเกิดทุก มันจะเกิดมาตัวแรกตอน 4 นาที 30 วินะครับ แล้วจากนั้นก็จะเกิดตัวที่2 แล้วก็มังกรจะเกิดนะ ข้อมูลนี้ควรจะรู้ไว้นะครับ คนที่เล่นเกมนี้ เป็นประโยชน์นะครับ อันนี้ผมก็ได้กลับมาใช้โปรแกรมน็อกเหมือนเดิมแล้วนะครับ <laughs> เพราะโปรแกรมที่ผมไปเล่นเมมูอ่ะมันอัดแล้วมัน lag นะครับ อัดกับโปรแกรมผมแล้วมัน lag นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปก่อนที่ lag ไม่ใช่ lag หรอก มันเป็นอาการกระตุก เพราะว่าตอนที่ผมเล่นมันไม่ lag ไงมันก็เป็นการกระตุกของโปรแกรมนะ อันนี้ก็มาแล้วนะครับ ตัวน่าจะตัวที่3แล้วนะ เพราะผมเข้ามามันอันนี้ไง มันเข้ามาตอนกี่นาทีไม่รู้ มันไม่ได้เข้ามาตอน5นาทีนะครับ <laughs> โอเค เราเจอแบบนี้นะครับ ก็ปล่อย skill stun ไปก่อนครับ แล้วก็วางวงนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถังๆเป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่าย แล้วก็ไม่ต้องเก็บ stack นะครับ ในหมู่บรรดาอะไรนะไซอิ๋ว <laughs> นะครับ แล้วก็ skill ไม่ใช้ mana ทุก skill เลยนะครับ ไม่ได้ใช้ mana นะครับ stun ครับผม ตี บางครั้งเราไม่ต้องวางวง heal ก็ได้นะครับ ตอนนี้มังกรก็เกิดแล้วนะครับ จังหวะนี้เรารีบไปเลยกันเลย รีบไปเกยกันลัง เอ๊ะ เดินติดด้วย <laughs> เดินติดด้วยคืออะไรฟะเนี่ย เฮ้ย มีคน โอ้โห เฮ้ย โดนอะไรวะ ทำไมแรงจัง <laughs> ตายทันทีเลย งงแป๊บ โอ้โห ผมว่าคนเมื่อกี้มัน โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมว่าคนเมื่อกี้มันโกงนะ น่าจะโปรนะครับ น่าจะโปร มั่วละ ตัวเองกากไปด่าคนหนึ่งว่าโปรเฉยเลย งงแป๊บ โอ้โห ตอนนี้เราแทบสกิดใครไม่เข้าเลยครับ จังหวะนี้ เขาพากันเลเวล30กันหมดแล้วนะ เฮ้ย โรบินฮูดด้านล่างว่ะ ทำไมมันฆ่าตัวเล็กวะนะ ฆ่าตัวเล็กๆเนี่ย สมควรตายนะ เฮ้ย อันนี้ก็จะไปไหน ทั้งถังมัน ยังไงนะ ผมว่าข้อเสียของมันก็คือไม่มี skill slow นะครับ ไม่มี effect slow นะ มีแต่ stun ท่าเดียวนะครับ ถ้า heal นี่ก็แบบไม่ slow นะครับ ถ้า slow จะดีมากเลยนะ เป็นตัวหนึ่งที่แบบเก่งเก่งมากๆเลย ไอ้นี่มันตามเราทำไมเนี่ย มันอยากตายเหรอ ตายไปซะห่วย เจอเหยื่อหนึ่งคนครับ เวล26เวล26ครับ เจอเหยื่อเวล26มันวิ่งหนีแล้ว มันวิ่งหนีแล้ว จังหวะนี้วิ่งตามครับผม ปิ้ว ตันวางวง ตันแล้ววางวงครับผม <laughs> คำศัพท์อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยเกือบตายนะฮะ โอ้โห ถังๆเป็นตัวหนึ่งที่บางนะ เกาะน้อยนะฮะ เกาะน้อยเทียบกับตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ ซึ่งมันดีอย่างหนึ่งที่มันมีฮิวนะ <laughs> อันนี้ก็ถือเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะ โอ้โห มันอยู่ในพุ่มอ่ะ มันอยู่ในพุ่ม วางครับผม ไม่เห็นแล้วหรอก ได้สิ ต้องได้สิ โรบินฮูดเหรอ อีก5วิ อีก5วิ โรบิน โรบิน อย่าเพิ่งฆ่าเราตาย อีก5วิ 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 วาง วาง นั่นแหละ โอ้โห เฉียด Final Destination เฉียดความตายมาอย่างง่ายดาย อุ้ย มันอยู่ไหนอะ เฮ้ย โอ้โห เจอเวลเดียวกัน เจอเวลเดียวกัน โอ้โห ตาย ไม่ ถ้วยรถแน่นอน ชิบหาย โอ้ไม่เห็นเลยมันนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห อะไรกันเนี่ย <laughs> จะลุ่งอยู่แล้วเชียว หล่นเฉยเลย ชิบหายลม เฮ้ย แต่โอ้โห ถ้าเสียใจน่ารักนะ <laughs> ถ้วยรถนะเนี่ย เราต้องไปเก็บถ้วยคืนให้ ที่รักผมนะเนี่ย งงแบบ โอเค <laughs> คลิปนี้ก็แบบไม่รุ่งนะ ไม่รุ่ง จะอัพลงหรือเปล่า อัพดีครับ เสียเวลาอัด เราไม่เคยแบบจัดฉากอยู่แล้ว โอเค สำหรับวันนี้ก็การรีวิวต่างๆก็เป็นไปได้ด้วยอย่างเกือบดีนะครับ <laughs> ถ้าไม่ตายตอนสุดท้ายนี่จะดีมากเลย โอ้โห อะไรเนี่ย อุตส่าห์แบบเก็บ มัน <laughs> โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง อยากให้ทำตัวอะไรอีกนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ช่องนี้จะมีรีวิวตัวใหม่ทุกตัวนะครับ ที่จะเข้ามาหลังจากนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย